คิดถึงบรรยากาศเดิมๆของที่นี่จัง บรรยากาศที่ร่มรื่น กิจกรรมการเรียน กิจกรรมอื่นๆที่ฉันได้ทำที่นี่ เสียงหัวเราะของคุณครูและเพื่อนๆ อ๋อ เราเคยเรียนเกษตรและการปลูกผักอยู่ที่นี่นี่นา ได้กินอาหารกลางวันที่แสนอร่อยและปลอดภัยด้วย ฉันอยากจะให้นักเรียนของฉันได้ทานอาหารที่แสนอร่อย สะอาดและปลอดภัย
สวัสดีค่ะท่านผอ ดิฉันนางสาวนงคาสาธรพันธ์ เป็นครูบาบรรจุใหม่ ที่โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ค่ะ
สวัสดีจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณครูนงคานมาสอนสัปดาห์แรก มีอะไรให้ผอช่วยบอกได้นะคะ
เดิมเนี่ยดิฉันเป็นคนบ้านคูเมืองอยู่แล้ว จึงอยากจะเสนอแนวคิดกับท่านผอ คือหมู่บ้านเราทำเกษตรกรรมกันเยอะ จึงอยากจะสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกร เพื่อนำมาเป็นอาหารกลางวันของนักเรียนโรงเรียนเราค่ะ
ผอก็เห็นด้วยกับแนวคิดดีๆ ที่คุณครูนงคานเสนอมานะคะ สามารถดำเนินการได้เลยค่ะ
ต้องหาผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรอินทรีย์ มาให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจ โรงเรียนต้องมีแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรและคนในชุมชนที่สนใจเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ นำผลผลิตของเกษตรกรมาเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนร่วมมือกับเกษตรกรโดยนำผลผลิตมาจำหน่ายที่โรงเรียนให้กับบุคลากรและผู้ปกครองที่เข้ามารับบุตรหลาน
ฉันภูมิใจที่ได้ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนและชุมชนบ้านเกิดของฉัน